ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE GUNDAM WARS นะครับ สัปดาห์นี้เราอยู่ในอีเวนต์ Stardust Memory นะฮะเราจะมาทำการเคลียร์ด่าน Extra Stage กันนะครับ ทีมที่เราจะจัดนี้มี 3 ตัวหลักๆที่เราจะต้องใช้กันนะครับ 1 ก็คือตัวล่อเราจะใช้ Blitz แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือตัว Stun 3 ก็คือ Healing ตัว stun เนี่ยผมจะใช้กันดั้มนะครับ แล้วก็ตัว heal จะใช้เมตัส ส่วนสำหรับใครที่มีตัวเจาะ EN ศัตรูเนี่ย เอามาใช้งานก็จะถือว่าช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับ แล้วเลือดทีม ไม่ใช่สิ เลือดยานลบ เลือดยานลบ จะให้ดีเนี่ย 20,000 อัพครับ ถึงจะรอด 24,000 ประมาณ 24,000 ขึ้นไป ยานจะไม่ระเบิด บวกไปเรื่อยๆนะครับ รอจนกว่าศัตรูมันจะใช้ skill นะฮะ
逃がさない。必ず仕留める。こいつ。行きますよ。
ここで仕留める。
โอเคครับ ดวงดีสตันติดไป
間に合って。
邪魔なのだよ。
こいつ。
เราเก็บเกจ skill ไว้ใช้กับศัตรูในรอบหน้านะ โอเคถึงแล้ว
攻撃開始。
ところで負けられないんだ。
いた。
遅い。いただき。
โชคดี stun ติดอีกแล้วนะครับ
お前だけは落とす。
ที่จริงผมลองมาหลายรอบแล้ว บางครั้งก็ stun ไม่ติดเลย
やらせないわ。行きますよ。いた。
遅い。
เห็นไหมครับ บางครั้งมันก็จะสตันไม่ติดก็วัดดวงกัน
やれやれ。次はどうするの？
させるか。
私は命令に従うだけだ。
くらえ。ここで仕留める。
มันลงมาสตันแม่งเลย
いただき。
โอเคครับ ปิดฉากด้วยบิด ไม่ตายฮะ เหลือนิดนึง
させるか。
ประมาทไม่ได้เลยนะ
くらえ。
邪魔よ。
邪魔なのだよ。
อุ้ย โอเค <laughs> ถึงจะว่าวสกิลกันดั้มไปหน่อยก็เถอะ โอเคครับ ผ่านแล้วครับ ก็คือ บางครั้งเนี่ยก็ต้องวัดดวงกันด้วยว่าสตันจะติดไหมนะฮะ